โซ่ขับเคลื่อน ตรวจสอบทุก หนึ่งพัน กิโลเมตร ตรวจสอบความตึงหย่อนของโซ่ขับเคลื่อน ค่ามาตรฐาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร ถ้าไม่อยู่ในค่ามาตรฐานให้ทำการปรับตั้ง การปรับตั้งความตึงโซ่ขับเคลื่อน คลายน็อตยึดเพลาล้อหลังทั้งสองด้าน หมุนน็อตปรับตั้งทั้งสองด้านให้ได้ระดับมาตรฐาน ตรวจเช็ค mark บนสวิงอาร์มทั้งสองด้านให้ตำแหน่งตรงกัน ขันน็อตยึดเพลาล้อหลังให้แน่น ทำความสะอาดและหล่อลื่นโซ่ขับเคลื่อน ทุกๆ หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยใช้ตัวทำละลายที่ไม่ติดไฟหรือมีจุดว่าไฟสูง แล้วเช็ดให้แห้ง จากนั้นหล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่อง เอส เอ อี แปดสิบ หรือ เก้าสิบ แล้วเช็ดน้ำมันส่วนเกินออกให้หมด ตรวจสอบสเตอร์หน้าและสเตอร์หลัง หากมีความสึกหรอหรือเสียหายของฟันให้ทำการเปลี่ยนใหม่ และทำการตรวจสอบโบยึดสเตอร์หน้าและหลัง